ก็คว้าไปหมดคว้าก็ไปเป็นอุปทานขันธ์เพราะเป็นอุปทานขันธ์อะไรจะเกิดขึ้นทุกข์เกิด ทุกข์ในการที่ปฏิบัติทุกข์ในการบำเพ็ญ เขาบำเพ็ญตั้งเยอะตะบะตะเบออะไรอะ ไม่พูดไม่อะไรตั้งเยอะอ้าวพระพุทธเจ้า
ครับ
แทนที่จะเอาพระเจ้า10 ชาติมาเป็นอุทาหรณ์ว่าเนี่ยบำเพ็ญมาขนาดนี้แล้วยังไม่พ้นทุกข์เลย แต่ชาติสุดท้ายมาบำเพ็ญอะไรถึงได้พ้นทุกข์ ท่านกำมือท่านนั้นท่านก็บอกว่าอย่าไปทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างท่านบอกอย่าทำอย่างฉัน แต่ไอ้พวกที่นั่นเอาถ้าทำอย่างท่านก็ไปเป็นพระเจ้าอย่างท่าน ถ้าอยากเป็นพระเจ้าก็เอาเลย แต่ถ้าจะหลุดพ้นที่ท่านแต่ถ้าเป็นพระเจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะมารู้ธรรมะที่สูงหรือสภาวะธรรมได้ คือผู้ที่เป็นพระเจ้าที่เป็นนั่นนะโพธิสัตว์เนี่ยไม่มีสิทธิ์จะรู้สภาวะธรรมได้เลยจนกระทั่งชาติสุดท้ายที่เป็นพระเจ้าเท่านั้นถึงจะรู้สภาวะธรรมไม่มีสิทธิ์ไปเกิดใน5ชั้นสุทาวาสเพราะท่านไม่มีสิทธิ์จะเป็นพระอริยเจ้า ถามว่าฟังการปฏิบัติจะรู้เรื่องไหม ก็ท่านก็บำเพ็ญไปอย่างนั้นน่ะทำบุญอย่างนั้นแล้วเป็นอย่างนั้นให้อย่างนั้น คิด ไม่ได้ลบหลู่นะ คิดดูดีๆเนี่ยเหมือนโง่เลยนะ จะทำอะไรอ่ะเพราะว่าปัญญาไม่ได้ไงมันก็เลยไม่ได้ทำที่จะหลุดเพราะพระเจ้ามาบอกเนี่ยไม่ต้องไปทำอย่างฉันแล้ว เธอมาหลุดพ้นเลยจะทำอย่างนี้แล้วท่านจะหลุดพ้นเลย ไม่เอา โดนอะไรดึงไปโดนอวิชชาดึงไป ก็ไม่เอาอีก มีเหตุผลไหมเนี่ย ใช่ไหม นี่บอกอ้าวนี่พระองค์นี้ว่าพระเจ้าโง่แล้วเนี่ยพระเจ้าเป็นอย่างง้นเป็นอย่างนี้ก็ท่านเขาก็บอกแล้วท่านลองมา มันไม่พ้น จนกระทั่งไปกำมือไปอัดลมหายใจถามว่าการกระทำอย่างนั้นเพราะไม่รู้ไงแต่ตอนนี้รู้แล้วเธออย่าทำอย่างนั้น เธอเดินสติปัฏฐานสี่เธอเดินอย่างนี้เธอ40กองกรรมฐาน เธอกำหนดให้เห็นธรรมะตามความจริงแล้วให้เกิดความเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายก็คลายความกำหนัดคลายความกำหนัดก็หลุดพ้นหลุดพ้นก็รู้หลุดพ้น กำหนดอย่างไงก็เห็นสิ่งที่มันกระทบตาเนี่ยมันเป็นกามคุณมันเที่ยงไหม คือถามปัญจวัคคีย์ว่าขันธ์ห้ามันเที่ยงไหมมันยึดมั่นถือมั่นได้ไหมเนี่ย เห็นไหม แล้วท่านทำไมไม่สอนเอานั่งก็เดี๋ยวเธอไปบำเพ็ญก่อนเธอไปทำบุญก่อนเธอไปนั่นนี่ก่อนไอ้ที่พูดอย่างนั้นก็เพราะไอ้คนนั้นมันอยู่ตรงนั้นไอ้นี่มันอยู่ตรงนี้ท่านเขาไม่มาฟังไอ้ที่มันเป็นอย่างนี้ แล้วเขาก็ทึกทักมาเนี่ยพุทธเจ้าก็ให้บำเพ็ญให้ผมฉันบำเพ็ญทำบุญก่อนและไอ้คนที่มันโง่ก็ต้องบำเพ็ญก่อนต้องทำบุญก่อนเห็นป่ะมันเป็นยังไง
ผม
นี่คือความต่างเลย
เขาไม่ยอมเดินข้ามแม่น้ำอันนั้นไง
ใช่แล้วเขาจะทำพิธีกรรมของเขาอย่างนั้นเขาจะทำอย่างนั้นโดยคิดว่า
ใช่ไหม
มันจะทำให้เขาจะอ้อนวอนอย่างนั้นก็จะทำอย่างนั้นเขาคิดว่ามันจะทำให้เขาข้ามได้
ครับ
แต่คนจะทำจะข้ามนี่เขาต้องทำอย่างที่พระเจ้าบอกแล้ว เพราะ พระเจ้า10 ชาติอ่ะ มันเป็นเรื่องเล่าที่ท่านหลงไปทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนะจริงๆแล้วอ่ะ มันมีกรรมต้องไปทำอย่างนั้นอย่างนั้นเพราะกรรมแล้วก็การที่ต้องมาสอนใครนี่ก็เพราะกรรมการที่เรามาเจอกันก็เพราะกรรมการที่ได้ฟังทำอะไรการที่ได้ฟังสิ่งที่ ค้นพบแล้วจะบอกยังไงแล้วท่านก็ปรับ อย่าไปทำอย่างนั้นอย่าไปทำอย่างนั้นถ้าเธอเป็นสาวกงั้น สาวกมันถึงได้มีอะไรที่ไม่เหมือนนะมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะทุกอย่างทุกคน งั้นองคุลิมาลไม่มีสิทธิ์ บำเพ็ญยังไงมาฆ่าคน999จะเป็นพระอรหันต์ บำเพ็ญดีท่าไหนฆ่าคน999มันไม่น่าจะพ้นทุกข์เลยยังปตาจาราก็กรรมเยอะ ถึงกับจะเพี้ยนอยู่แล้วไม่มีจะไม่มีเซิงไม่มีสติ ไม่ใช่สวยหรูทั้งนั้นนี่ ที่จะมาเป็นพระอรหันต์ มีหลากหลายจริงๆแล้วเนี่ยต้องเอาเราเรื่องหลากหลายว่าเนี่ยจริงๆแล้วมีสิทธิ์ทั้งนั้นที่จะเป็น เอาไม่เอาเดี๋ยวทำบุญก่อนเดี๋ยว ไปอย่างโน้นก่อนต้องอย่างนี้ก่อนโอ้โหอ้างไปถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องมาฟังกันหรอก เธอก็ไปทำของเธอเธออยากเป็นพระอรหันต์แบบไหนเธอจะเป็นพระเจ้าแบบไหนเธอไปเป็นเอาเอง เราไปตามคำสอนพระเจ้าที่พระเจ้าท่านค้นพบจริงๆ คือตรงนี้บอกไว้เลยว่าตรงนี้ต้องการเป็นอย่างนี้ ใช้ชื่อธรรมดาธรรมดาคู่เขาคิดว่ามันธรรมดาธรรมดาสิเป็นสิ่งธรรมดาพระนิพพานมีอยู่แล้วเป็นธรรมดา คนจะเข้าใจสิ่งธรรมดาเหล่านี้ไหมเขาเข้าใจสิ่งธรรมดาเขาต้องมีความเบื่อหน่าย ถ้าเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เป็นธรรมดาเขาไม่เบื่อหน่ายแล้วเขาหลง คิดว่ามันไม่ธรรมดาอยู่เรื่อยทั้งสิ่งวิเศษจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ปรุงแต่งไปแล้วอุปทานขันธ์คว้าไปแล้วอะไรจะเกิดขึ้น มันก็ลำบากก็ทุกข์ ก็ไม่รู้ตัวว่าทุกข์คิดว่ามันดีเพราะอะไรแล้วที่อื่นๆน่ะที่มันวนอยู่